โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุไรวรรณ เบิร์ด นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี และกัลยาณมิตรพงธาดา พรหมมาแบน พิธีถวายกองบุญบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุไรวรรณ เบิร์ด ส่วนพิธีถวายกองบุญมัตตกะภัตตาหาร ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ชวพล พัทธชโว ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง วัดของชาวพุทธ วัดคือสถานที่เติมความผ่องใสสะอาดให้กับบุคคล ทั้งที่อยู่ในวัดและบุคคลทั่วไป เป็นที่พึ่งหวังได้ความผ่องใส ความสะอาดของกาย วาจา ใจ ให้ยิ่งขึ้นไป และเพื่อสั่งสมบุญกุศล ขัดเกลากิเลส เพื่อเปิดหนทางพระนิพพาน จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติ ส่วนในช่วงบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนเดินทางกลับด้วยความอิ่มเอมใจกันในบุญทุกคนค่ะ